กูกั้นหายใจเลยนะ
น่าจะฟรีอีกแล้วมั้งกล่อง
มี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 ไปทางเองมีไปทางพวกเองกวางกวางกวาง ไฟอพิษ ตกตก ตะพิษตะพิษเล่นแม่งเลยสวย ตายแน่นอน อ่า สวยสวยสวย
Easy
เรียบร้อยสองร้อยเอ้ยไม่ถึงแสนนี่
อุ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นกบม่วงวัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs>
อะไรวะไอ้เคียมันกล่องม่วงกูคนดีใจ เอ็ม หนึ่ง
เหรอเราก็ยังดีไป
เออ คอม่วงกี่นาที
มีเพื่อนไปอีกคนนะเซฟ
เอ้ยสี่สิบวินะคอม่วงสี่สิบวินะ รีบเชิญครับพี่เชิญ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 
ใครหัวตีวะ
โอเคอุ้ยม่วงว่ะเอาเรื่องว่ะ
อุ้ยจริง
อุ้ยขอให้รวยขอให้ผมรวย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  โอ้โห
อุ้ยใครรวย
เฮียผมได้เจ็ดแสนสอง
ไม่ได้สองแสน
รวยรวยปะตอนแรกมาสอง เอ็ม ฝ่าวะโอ้ยเฮียแม่งกล่องแม่งกล่องแม่งดีไอ้ที่นี่แบบอะไรเนี่ยไม่แบบหกวะพอๆกับคีปปะ
แม่พก
โอ้ยเฮียไอ้แค่แม่งกล่องฝั่งนี้แม่งดีกว่าคีปอีก
ใช่
เดี๋ยวได้เท่าไหร่นะเจ็ดแสนสอง
คีปตอนนั้น ใช่แต่ได้เจ็ดแสนสอง โอ้มึงยังไม่รู้ความสามารถของอากูซะละไอสัตว์แรงขนาดไหน
<laughs> มึงยังไม่รู้ความสามารถของพวกกูนะ
อืมไอสัตว์เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ เจ็บปะล่ะ อืมอืมสโลแล้วกูวิ่งแซงหน้าไงอืมโดนเจ็บไปดิเจ็บไปดิมี damage กูคนเดียวนะนี่ damage กูคนเดียวนะ อืมมาถึงวะปัดสไปเต็มแล้วไงวะปัดสไปเต็มแล้วไงวะหืมหืม
หลัง
หืม รู้หรือเปล่าเทคนิคอยู่สวบกลับมาหืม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  หืมหืมหืม
ขอค่าได้ไหมขอค่าได้ไหม
บุ้ม
เออเรียบร้อย
มามามาเร็วมาเปิดกล่องมาเปิดกล่องเดี๋ยวมีรุ่นใหญ่มา
จะไหนถอยมา
รีบเปิดกล่องก่อนที่ทอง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 คุยเฮีย
เปิดกันเปิดกัน
โอ้ย
กูลุ้นมาจะกูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูลุ้นจะกูเหนื่อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่ดอกทองให้กู
เกี่ยว ครับ
สองล้าน
สักทีโอ้กูได้สองแสนใครรวยวะ
สองแสนใครรวย
ออกคิวค่าแล้วแบบนี้
ใครได้
ไปโอเค
ใครกาว อ้าวอ้าวตายไอ้สัตว์มึงล้อหลอกกูเยอะโดนลบปากสิ
ได้อยู่ดีได้อยู่ดีเซฟได้อยู่ดีได้อยู่ดี
โดนโดนกู ตายสัตว์ตายเฮียลามหมอลามหมอ
มึงจะคิดจะทำอะไรเมื่อกี้มึงคิดจะทำอะไรมึงคิดจะทำอะไร
จริงๆแล้วมันอาจจะเปิดกล่องมาแล้วสิบกว่ากล่องมาได้นะโอ้เฮียสองพันกูไม่น่าคาดเดาเลย ยังลอยเลย
ตามต่อตามต่อตามต่อเอาให้ตกเอาให้ตก
เฮ้ยมันจะวิ่ง
ออกไหนมีออกไหนไล่สุด
ไปจะไปไหน
มันโหลดช้าอยู่นะ
เออ
แต่ตะเกียบวิ่งออกนำออกไปก่อนเลย ไปดักตรงทาง
ช้าจริง
วิ่งออกไปก่อนวิ่งนำออกไปก่อนเลย
มาแล้ว
ถ้าวิ่งยาวๆอย่างนี้โดนนะมึง
โอ้ ยาวว่ะ
มาเลยนำมาเลย
ทางออกไม่มีด้วย
ทางออกไกล
จะลงแล้วบอกผมนะ
ลงแล้วผมลงแล้ว โอ้ยสัตว์เจอบูธเฮ้ยมัน turn มัน turn สวยโอ้ลง สวย
เอ้าลงเหรอ นึกว่า turn มาทางนี้
ลงมันลงให้มันต้องลงมาดี
ไม่เห็นแล้วว่ะ
ต้องออกหาทางออกมันอยู่แถวนี้แหละ
ไม่เห็นแล้วว่ะ หายไปแล้ว
ไม่ได้มอง
เฮ้ยไอ้ที่เซฟมาช็อตจะฆ่ากูให้ได้ว่ะไอ้เซฟ แม่งอยู่ในถ้ำเลยไล่กูใหญ่เลย ปัญญาอ่อน มึงจะฆ่ากูยังไงกูอยากรู้จริงเลย อ่ะไปแล้วไปแล้วอ่ะ
โหลดช้าขนาดนั้นเลยวะ
ผมมันโหลดช้า
เหรองั้นน่าจะไปแล้วล่ะ
ได้ต่อ
จุดได้เดี๋ยววะ
อนุชากำลังจะลงดันเลยเมื่อกี้
เออโดนคุมกำ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอาวุธแปลงร่างแล้วมันกลับ ปล่อยแม่งอะ ปล่อยแม่ง
เฮีย หนึ่งจุดแปด เอ็ม แซบๆไปแล้ว
ไหนกองใหญ่เหรอ
เออ
เดียวด้วย
ใช่
ออกแล้ว